สวัสดีครับหมอเก่ง Channel วันนี้หมอเก่งพามาดูต้นไม้นะครับหมอเก่งปลูกต้นแดงต้นครู่ต้นคู่นะครับต้นคู่ระยะประชิดนะครับมาติดตามเลยนะครับว่าการปลูกระยะประชิดต้นคู่จะเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้คือลักษณะของต้นแดงอายุ1ปีนะครับหมอเก่งปลูกต้นคู่นะครับนี่ครับ1 2คู่กันนะครับห่างกัน กึบประมาณ30 เซนติเมตรนะครับตรงนี้ครับห่างกัน30 เซนติเมตรนะครับต้นคู่ครับปรากฏว่า นี่ครับลำต้นก็ยืดยาวตรงดีนะครับตรงไหนกิ่งแขนงหมอเก่งก็ทำการตัดออกไปนะครับต้นคู่ห่างกัน30 เซนติเมตรแล้วก็ระหว่างต้นนะครับห่างกัน1เมตรนะครับนี่ครับ นี่ครับต้นที่2หมอเก่งก็ปลูกนี่ประมาณ91ประมาณ1เมตรนะครับ1เมตรอันนี้คือ ปลูกต้นคู่นะครับก็การเติบโตก็เป็นถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับนี่ฮะต้นแดงออร์แกนิกแท้ๆเลยนะครับ นี่ฮะห่างกันประมาณ1เมตรนะครับอันนี้ก็คู่หนึ่งครับ ของลำต้นอายุ1ปีนะครับต้นแดงครับหมอเก่งก็ทำการพอดีไม่ได้มีดมาด้วยก็เลย เอามือฉีกกิ่งแขนงที่มันออกไปด้านข้างอันนี้ครับเพื่อให้ลำต้นมันตรงนะครับนี่ครับ อันนี้คือต้นแดงนะครับ ระยะประชิดต้นคู่นะครับรอติดตามชมนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับอันนี้ก็ อีกคู่หนึ่งนะครับนี่ครับ มีกิ่งแขนงหมอเก่งก็ทำการเด็ดเรียบร้อยแล้วครับต้นนี้ครับ นี่ครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกไม่ใส่อะไรเลยครับปลูก ตามธรรมชาติเราแค่ดายหญ้านะครับกำจัดวัชพืช การเติบโต1ปีต้นแดงนะครับต้นนี้ก็ต้น ลำต้นดูสวยดีนะครับสวยดีเลยนะครับนี่ฮะแล้วเราค่อยมาค่อยตกแต่งกิ่งนะครับดูกันอีกครั้งหนึ่งครับนี่ฮะ ต้นคู่ครับ ถอนหญ้าออกนิดนึงนะครับ วัชพืชพวกนี้ครับ นี่ครับต้นคู่ครับต้นแดงคู่ครับ ระยะประชิดนะครับอายุ1ปีนะครับ นี่เช้านี้ก็ ทำความสะอาดนิดนึงนะครับดายหญ้านะครับ เห็นไหมครับเห็นต้นไม้เติบโตเราก็มีความสุขนะครับอากาศว้าวเช้าวันนี้เย็นสบายสบายเลย ก็รอติดตามดูนะครับว่าการเติบโตปีที่2ปีที่3จะเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้แค่ปีแรกนะครับ ต้นแดงระยะประชิดขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามช่อง หมอเก่ง Channel ขอบคุณครับ